พี่ใช้สเต็ป
นี่มันจะแบบใหญ่ให้ดูนะคะ ไอ้ยา ไอ้ยาแซ่บแซ่บปะ แกทำลายมูดฉันอะ
แกทำตัวเองมันอาจจะโรแมนติกก็ได้แก
เอะ
เหมือนแบบเราบอกรักกันท่ามกลางแสงดาว
เอะอย่ามาบอกแล้วตรงนี้ฉันกำลัง enjoy กับ mood ของฉันตรงนี้ดีๆโอเคออกไปออกไป ไป
ไปก็ได้ค่ะโดนไล่แล้ว
อุ้ย ไม่ได้โดนอะไร
โดนไล่
เฮ้ย
แกทำกับฉันแบบนี้ล่ะ
ทำไงอ่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน
กอดกันได้กอดกันดี
อะไรไม่เหมือนเธอหรอ แค่ค่ะแค่เลยแค่ค่ะ
ไม่โดน
เขินทุกคนไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่าอย่าแกอย่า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 
อย่าตีนออกไป
สวัสดีพี่คณี
อะไรอ่ะทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
I'm a star.
อุ้ยนางมาเป็นสามเหลี่ยม
ทำไมได้อย่างนั้น ทำไมได้อย่างนั้น ไม่ตั้งทีเลย
I'm a star,
ที่ไหนมา
you're a star, we're a star,
ลาตินเอ้ยเจเจลากลาตินไปกิน
we're a star.
ว่าไหนๆเดินทางมาแล้วไปก่อน
I'm a star,
โอ้
you're a star. เฮ้ย
กำลังเห็นเขาซ่อมไฟอยู่หน้าห้องพอดี
อ้า
ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้
ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้
ไฟมาพร้อมกับเจเจและไปกับเจเจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้ดับอีกแล้วเหรอ
สวัสดีเจ
เออดูไลฟ์อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูไลฟ์อยู่นะคะ โอเคค่ะ
ใช่ใช่แบบ
พี เอ อาร์ มานะคะแป๊บนึง
ดับอีกแล้ว
ดับอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า เมื่อกี้มันได้อยู่อ่ะพี่แต่ว่ามัน
ดับอีกแล้ว เจเจออกไปปุ๊บปิดประตูก็คือดับเลย
มีสวิตช์อะไรอยู่ตรงประตูเปล่า
อ้าว
นั่นดิตอนที่พี่คนนี้เปิดประตู
แล้วดับอีกแล้วทุกคน
ปิดประตูเนี้ย
มาให้อยากแล้วจากไป
อ้าว คือเหมือนมาแล้วก็ทุกคนแบบอ่ะคือทุกคนอ่ะตอนไฟมาทุกคนเย่ดิฉัน แล้วพอไฟดับปุ๊บโอเคไปต่อ